สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ มองรอบทิศกระชับมิตรชุมชนนะครับ วันนี้นิกกี้จะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวโฮมสเตย์บ้านทุ่งเพนจังหวัดจันทบุรีครับซึ่งที่นี่นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับที่ผู้มาเยือนเนี่ยจะได้ลิ้มรสผลไม้ตามฤดูกาลได้ท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่แสนงดงามครับสมกับคำขวัญที่ว่าสุขในสวนชวนมาชิมอิ่มธรรมชาติ
ท่ามกลางทรัพยากรทางธรรมชาติที่อุดมไปด้วยผืนป่าและสายน้ำของบ้านทุ่งเพนที่นอกจากจะหล่อเลี้ยงชีวิตชาวสวนผลไม้มาจนถึงทุกวันนี้แล้ว ปัจจุบันยังเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาสัมผัสธรรมชาติ และวิถีชีวิตชาวสวนในรูปแบบโฮมสเตย์โดยคนในชุมชนได้ร่วมกันพัฒนาสิ่งที่มีอยู่เดิม และเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วมาสร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อให้เกิดรายได้ทางด้านการท่องเที่ยวให้กับชุมชน
แต่ก่อนเราก็ทำอาชีพเกษตรนะพอช่วงเกษตรราคาผลผลิตเริ่มตกต่ำ เราก็มองหาอาชีพใหม่แล้วเราก็เลยลองเปิดทำโฮมสเตย์ดูต่อมาก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยากให้มาสัมผัสธรรมชาติและวิถีชีวิตของชุมชนบ้านทุ่งเพนซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่กับธรรมชาติแล้วก็ยังคงอนุรักษ์ธรรมชาติ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ยั่งยืนนะฮะถ้าเราอยู่กับธรรมชาติผลตอบรับจากชุมชนก็ทำให้ชุมชนมีรายได้ร้านค้าก็มีรายได้เพิ่มขึ้นเพราะนักท่องเที่ยวมามากขึ้นก็ทำให้กระจายรายได้ไปสู่ชุมชนความเป็นอยู่ ของคนในหมู่บ้านนี้ก็เริ่มดีขึ้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่นฤทธิ์ครับก่อนอื่นขอถามก่อนเลย นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่จะได้เจอกับอะไรบ้างครับพี่ครับ
ก็ขั้นแรกก็มาเจอสวนผลไม้ก่อน แล้วก็ธรรมชาติแม่น้ำน้ำตก
ครับพี่ผู้ใหญ่ครับ
ครับผม
ปัจจุบันส่วนมากที่นี่เขาทำอาชีพอะไรครับพี่ครับ
ครับพื้นเพของคนที่นี่ส่วนใหญ่ทำอาชีพเกษตรกรรมมาก่อนนะครับ ตอนหลังก็เศรษฐกิจไม่ดีนะครับก็เริ่มปรับเปลี่ยนมาเป็นการท่องเที่ยวเสริมเข้าไปอีกตัวหนึ่งครับ
พี่ครับปัจจุบันพี่เป็นเจ้าของโฮมสเตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับบ้านป่าริมธารของเราจะเน้นความเป็นธรรมชาตินะฮะแล้วก็ เราจะเน้นตกแต่งบ้านสวยสะอาดสะอ้านนะครับแล้วเราอนุรักษ์ธรรมชาติ
ของที่อาคารตุกะเนี่ยจะเน้นความเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตร แล้วก็เป็นการเกษตรแบบปลอดสารแล้วก็เน้นความสะดวกสบายส่วนอาหารการกินก็ไม่ต้องห่วงนะคะเรามีเชฟเราคอยบริการให้ค่ะ
บ้านสวนพฤกษาโฮมสเตย์ค่ะของเราเน้น อยู่แบบชาวสวนค่ะข้างนอกจะเป็นบ้านปูนแต่ภายในจะเป็นบ้านไม้ค่ะเป็นวิถีชีวิตเดิมๆของชาวสวนค่ะ
บ้านต้นน้ำจันทร์โฮมสเตย์ค่ะบ้านพักอยู่ริมน้ำรองรับเป็นหมู่คณะค่ะแล้วก็เน้นธรรมชาติแล้วก็มีสวนผลไม้ให้ชมและชิมค่ะ
ครับ
บ้านอิงทานครับเป็นบ้านหลังเล็กๆเหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆพ่อแม่ลูก มีอาหารสองมื้อมีบ้านติดริมน้ำแล้วก็เป็นบ้านหินสไตล์โมเดิร์น
เรามีประมาณกี่โฮมสเตย์ครับ
10โฮมสเตย์ครับ
10โฮมสเตย์
ครับ
สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้กี่คนครับ
ประมาณ 500-600 คนครับ
500-600 คนโอ้ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ
สำหรับวิสาหกิจชุมชนบ้านทุ่งเพนโฮมสเตย์นี่นะคะ สมาชิกส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าของธนาคารอยู่แล้ว โดยพัฒนาสิ่งที่มีอยู่เดิม และเป็นอาชีพหลักอยู่แล้ว สร้างมูลค่าเพิ่ม โดยใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือในการพัฒนาให้เกิดความยั่งยืน ในด้านเศรษฐกิจสังคม วัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมค่ะ เป็นเส้นทางท่องเที่ยวของธกส.ในโครงการธกส.นำเที่ยวทั่วไทยตามรอยเท้าพ่อสำหรับกิจกรรมของกลุ่มทุ่งเพนนะคะ ก็มีการเลี้ยงไส้เดือนมูลไส้เดือนนะคะ มาเป็นปุ๋ยในสวนผลไม้ เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายโดยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์
พี่นฤทธิ์ครับที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ทราบว่ามีกิจกรรมอะไรให้พวกผมได้เรียนรู้บ้างครับ
ก็มีการเลี้ยงไส้เดือนครับทำปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
สำหรับใส่ในสวนผลไม้
นอกจากมูลไส้เดือนแล้วก็น้ำหมักเนี่ยยังมีอะไรอีกครับพี่ครับ
ก็มีผลิตภัณฑ์แปรรูปของชุมชนก็มีทุเรียนทอดแล้วก็หมูชั่วโมงกระป๋องครับแล้วก็มีผลไม้แปรรูปอีกหลายชนิดครับ
ครับ ต้องถือว่าสุดยอดเลยครับสำหรับวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวโฮมสเตย์บ้านทุ่งเพนจังหวัดจันทบุรีนะครับมาที่นี่เนี่ยครบครับมีทุกอย่างรับรองว่าไม่มีทางผิดหวังเย้
สนับสนุนโดย ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเคียงคู่รู้ค่าประชาชน